ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมนะมีแค่ สามร้อยกว่าวิวนะคะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลย กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels นะคะ บริการตรงนี้นะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันที่สองตรงนี้เนาะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมันนะคะ ราคามันบักนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ เปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม อ่ะ หนึ่งพัน วิวไปเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปนะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ก็เลขข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถที่จะแท็กไฟล์ตรงนี้ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะหากเพิ่งเราสนใจก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ แล้วก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และมีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะ ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ ครบ ห้าร้อย บาทกันแล้วเนาะ ก็จะรับการดูหนังนะคะ ซีรีส์จีนนะ ฟรีๆไปมีมากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องให้เรารับชมกันเลยนะคะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันเลยนะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิวเรียวของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็มีอยู่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด วิว อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมนะมีแค่ สามร้อย กว่าวิวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด วิวกันเลยนะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเนาะที่เรากดสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้นะคะ ยังไม่ถึง ห้า นาทีเลยเนาะ เขาก็ขึ้นยอดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะ ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ